สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากทักทายสมาชิกทุกท่าน และก็น้องๆที่เรียนจบกันไปหลายคนแล้วนะครับ ในส่วนของคอร์ส private ที่ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียน 2D หรือว่าต่อ 3D ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะในส่วนของคำสั่งปลีกย่อยนะครับ ก็คือคำสั่ง point หรือว่า point style นั่นเอง คือโดยปกติเนี่ยในส่วนของ point style เนี่ยมันอยู่เมนูตรงนี้นะฮะ คือโดยปกติถ้าเพื่อนๆใช้ในส่วนของ format เนี่ย มันจะเป็น point style ก็คือคำสั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ในเมนู format นะครับ แต่เข้าใจว่า point style ของตัวนี้นะฮะ ในส่วนของหน้าต่างนี้น่าจะอยู่ที่ เดี๋ยวนะ ผมดูนิดนึง point style modify ได้ป่ะนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ แต่เห็นแวบๆนะฮะ เห็นแวบๆอยู่ point style เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง <laughs> ลืมไปนะฮะว่ามันเปลี่ยนไอคอนใหม่ คือตรงนี้นะฮะ point ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ multiple point นะครับ ก็คือตรงนี้แหละนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่า point style เนี่ย มันมีหน้าต่างในการปรับอะไรบ้าง คือโดยปกตินะฮะในส่วนของ point style เนี่ยนะครับ คือตัวนี้ของมันเนี่ยนะครับ มันจะเป็นปุ่มที่คลิกได้เลยนะฮะ คลิกจากตรงนี้นะครับ point style นะแต่ถ้าจะทำการปรับแต่งเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เราจะเปิดในส่วนของ menu bar นะ menu bar ตรงนี้ขึ้นมา ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ หน้าต่าง drafting and annotate เนี่ย หรือว่า annotation เนี่ย แต่เราจะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ standby เป็น menu bar ซึ่งมันเป็นของ AutoCAD Classic ขึ้นมา แล้วไปที่ format นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไปที่ format จากนั้นก็มาที่ point style อ่ะ มาดูตารางของเขานะครับ มันจะมีdetail อยู่ไม่มากนะครับ จากข้างบนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็น point style ก็คือเป็นรูปร่างหน้าตาของเขานั่นแหละ ถ้าสมมติว่าผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนี่นะครับ กดโอเคไป เห็นไหมฮะเขาก็จะเปลี่ยนขึ้นมาแบบนี้ให้นะฮะ point style นะครับ นะฮะสมมติเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ กดโอเคไป เห็นไหมครับ ก็จะเป็นตัวนี้ขึ้นมาให้นะฮะ ไม่ยากแต่ว่าโดยปกติเนี่ย การใช้ point style เนี่ย มันจะควบคู่กับคำสั่ง ถ้าเพื่อนๆเคยดู เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออธิบายตัวนี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายส่วนอื่นด้วยเมื่อกี้พูดถึงตัวนี้แหละนะสไตล์ ทีนี้พูดถึงความโต ความใหญ่ของมันนะ ความโตของมันนะฮะ ก็จะเป็นค่าตัวนี้ อย่างสมมติว่าผมใส่ 10 ค่ามันก็จะใหญ่ขึ้นไป ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเกิดตั้งค่านี้แหละแล้วไปเขียน point style นะฮะคือเวลาเขียนเนี่ยจะเขียนตรงนี้นะฮะมาคลิกตรงนี้นะครับก็คลิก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 นี่และไอตัวคลิกที่หลังเนี่ยบางครั้งมันดันไปเล็กกว่าไอตัวที่ตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพื่อนๆเลื่อนมองมาที่ view นะฮะแล้วกดตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่ม Legend All ตรงนี้นะฮะหรือ Legend ตรงนี้ก็ได้ Legend All ตรงนี้นะครับให้มันปรับ smooth ให้หรือพิมพ์ผ่านบรรทัด command line นะครับ RE นะฮะแล้วกดปุ่ม Enter ไปหนึ่งครั้งอย่างนี้นะฮะให้มันปรับ smooth ให้แบบนี้นะครับ มันก็จะได้ ในกรณีที่เขียนเขียนไปแล้วเนี่ยซูมไปซูมมาเนี่ยกลายเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหม เดี๋ยวนะฮะ เริ่มเลยอย่างเงี้ยนะฮะ RE นะกดปุ่ม Enter ไปหนึ่งครั้งนะเพื่อปรับ smooth ให้กับมัน จริง ๆ มันไม่ได้ผิดเพี้ยนนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่า คอมพิวเตอร์บางตัวการ์ดจออาจจะการประมวลผลนะฮะอาจจะมี อะไรบ้างนิดหน่อยนะแต่ว่าโดยปกติเนี่ยเข้าใจว่ามันเกิดจากตัวโปรแกรมอยู่แล้วนะครับใช้ RE นะแต่ว่า Legend All นะครับประมาณนี้นะฮะในส่วนนี้นะครับ ก็ลองใช้งานกันดูอ่ะลืมไปเมื่อกี้พูดค้างไว้ มันใช้งานกันในส่วนของไอตัว Measure นี่นะครับ Measure นะครับแล้วก็ Divide นะฮะหรือการแบ่ง section จุดต่างๆนะการกำหนดจุดต่างๆนะใช้เยอะนะฮะ point นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช้นะใช้เยอะนะฮะ สำหรับน้องๆหลายๆคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู คำสั่งถัดไปแล้วกันนะฮะในวิดีโอหน้านะวันนี้ก็เอา step สั้นๆนะฮะจะได้มีกำลังใจเรียนนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาดิผม จัดวิดีโอแต่ละตัวให้น้องๆเนี่ยเรียนทางออนไลน์เนี่ย เป็นชั่วโมงอะนะฮะมันไม่ไหวนะฮะโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับวิดีโอนี้ขอจบก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ